ไม่แก้ไข เน้นแก้แค้น เนย์มาร์เปิดปากอนาคตล่าสุดกับ PSG หรือ เปแอสเช หลังมีข่าวจ่อโดนขับไล่พ้นทีม เนย์มาร์ตัวรุกเลือดแซมบ้าของปารีสแซงต์แชร์แมงยอดทีมแดนน้ำหอมออกมาเปิดปากถึงอนาคตล่าสุดหลังมีข่าวจ่อโดนทีมขับไล่ส่งให้พ้นทีม วันที่ 20 กรกฎาคม เนย์มาร์กองหน้าชาวบราซิเลียนของเปแอสเช ปารีสแซงต์แชร์แมงมหาอำนาจลีกเอิงฝรั่งเศส ภายใต้การนำทีมของหลุยส์เอนริเก้ผู้จัดการทีมคนใหม่ชาวสเปน ออกมาเปิดปากถึงอนาคตล่าสุดของตัวเขาภายหลังมีข่าวจ่อโดนทีมขับไล่ไสส่งให้พ้นทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ทั้งนี้เนย์มาร์ออกมากล่าวถึงอนาคตโดยที่ดูเหมือนว่าตัวเขาจะไม่แยแสหรือยี่หระกับกระแสข่าวอนาคตที่ไม่แน่นอนว่าด้วยความสัตย์จริง ผมหวังว่าผมจะอยู่ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงต่อไปในฤดูกาลหน้า ผมยังมีสัญญาอยู่และจะไม่มีใครแจ้งอะไรกับผมเลยนะ แม้ว่าจะไม่มีความสัมพันธ์หรือความรักมากมายระหว่างแฟนบอลบางกลุ่มกับผู้เล่น แต่ผมก็จะอยู่ที่นี่ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตามสำหรับเนย์มาร์ลงสนามให้กับเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงไปทั้งหมด 32 นัดทุกรายการเมื่อฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ที่ผ่านมา โดยทำไปได้ถึง 19 ประตูกับ 11 แอสซิสต์นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นการออกตัวแบบค่อนข้างเหน็บแนมสโมสรนะครับสำหรับเนย์มาร์เพราะว่าเขาจะไม่ย้ายเพื่อให้สโมสรได้เงิน แต่เขาจะไปแบบฟรีๆนะครับสำหรับเนย์มาร์ก็ถือว่าเป็นการแก้แค้นที่แบบทารุณกรรมเลยทีเดียวเพื่อนๆมีความคิดยังไงครับกับการที่เนย์มาร์ไม่เน้นแก้ไขเน้นแก้แค้นมากกว่าก็แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย